ชุมชนเกาะใหญ่ย้ายมาจากสามเสนอพยพกันมานะฮะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าปีแล้วก็ยึดอาชีพประมงมาอยู่ตลอดจนกระทั่งบัดนี้
กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีมาแล้วที่ชาวยวนซึ่งอพยพมาจากแถบสามเสนกรุงเทพมหานครได้มาตั้งหลักแหล่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่บ้านเกาะใหญ่ตำบลไม้ตราอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและสืบทอดวิถีชีวิตความเป็นอยู่มาจนถึงปัจจุบัน ชาวบ้านที่นี่ยังคงนับถือศาสนาคริสต์เป็นคาทอลิกที่เคร่งครัดโดยมีวัดคริสตประจักษ์เป็นศูนย์กลางของชุมชน และในขณะเดียวกันก็สามารถอยู่ร่วมกับชาวไทยพุทธที่แวดล้อมด้วยหลักของการรู้จักพึ่งพิงและแบ่งปัน อาชีพหลักของผู้คนในหมู่บ้านคือทำประมงริมน้ำ ภายในหมู่บ้านมีทางเดินเล็กๆให้นักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือนได้เดินเล่นและสัมผัสบ้านเรือนท่ามกลางวิถีชีวิตเรียบง่ายที่ยังคงดำรงอยู่มาแต่ครั้งบรรพบุรุษ ในบริเวณใกล้ๆกันนักท่องเที่ยวยังสามารถแวะไปชมค้างคาวแม่ไก่ที่วัดท่าซุง หรืออาจจะเหมาเรือชมวิถีชีวิตริมน้ำสองฝั่งคลองพระยาบลือรวมถึงนั่งเรือข้ามฟากไปยังศูนย์ศิลปาชีพบางไทรที่อยู่เยื้องกันก็ได้ ยังมีขนมของฝากแสนอร่อยฝีมือชาวบ้านให้ถือติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านและของที่ระลึกทำจากผักตบชวาที่มีรูปแบบเป็นเอกลักษณ์ของตนเองอีกด้วย เสน่ห์ของชุมชนบ้านเกาะใหญ่แห่งนี้คือความงดงามเรียบง่ายของการอยู่ร่วมกันระหว่างผู้คนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาและต่างก็ยังรักษามรดกในครั้งอดีตของตนเองเอาไว้สร้างความประทับใจต่อผู้มีโอกาสไปเยี่ยมเยือนให้อยากกลับไปใหม่และรอให้ผู้ชมทุกท่านได้ไปสัมผัสด้วยตัวเอง